ฮัลโหลครับพี่ คุณยุ้ยถึงแล้วครับ
โอเคค่ะกำลังเดินไปค่ะ
ครับ
ค่ะ อยู่นี่ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ไปค่ะตามแมปเลยนะคะ
ได้เลยครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ลืมเอาขาตั้งขึ้นนะคะ ไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ต้องนี่ค่ะ เดี๋ยวเอาขึ้นให้เอง ไปค่ะ ไปตามแมปเลย
เอ้าพี่นุก
อะไร เกิดอะไรขึ้น
บริษัทหัวกะทิ
อันเนี้ยที่เขาจะมา
ที่สิมาขายงานให้เฮามื้อนี้แหม
สวยเนาะ
เกิดอะไรขึ้น
เอาคือก็เจ้าคือวางสั่นเดี๋ยวบอก
Oh my god
คุณซาลาขาคุณซาลาคุณซาลาเบิ่งอันนี้ซะก่อน
ฮะ
บริษัทหัวกะทิที่เขาสิมาขายงานให้เฮามื้อนี้ได้นี่
so scary
เออ เขาคือเว้าแห้งแท้หนีไปว่าซั่น
ทำไมอ่ะ
เขาว่ายอดก็บ่ได้เฮ็ดงานก็เฮ็ดพอแล้วแล้วมันสิคืออยู่ติดี
กลุ่มอะไรมันคือกลุ่มอะไรอะเธอ
กลุ่มปรึกษาการตลาดว่าซั่น
อ๋อ
แต่ละคนเขาก็เฮ็ดงานในสายคลินิกเด้
อืม
ก็สิเชื่อถือได้อยู่ได้เอื้อยเบิ่งติล่ะ
น่ากลัวนะคะเนี่ย
มันมีแต่คนที่แบบว่าโปรไฟล์ดีๆทั้งนั้นเลย CEO แล้ว นั่นเสียงรถเครื่องมาแล้วน่ะ โอ้ย CEO ขี่มอไซค์มามันสิคืออยู่บ่
เขาใกล้มาแล้วแล้ว
อุ้ยอุ้ยแล้วมาแล้วแล้วมาแล้ว
สวัสดีค่ะ คุณซาร่าคุณกวางสบายดีกันไหมคะ
โอ้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้เดี๋ยวยุ้ยจะมาอธิบายเนาะว่าว่าทางทีมทำอะไรบ้าง แต่ขอถามคุณซาร่านิดนึง ของคุณซาร่าเน้น skin หรือศัลย์คะ
อ่าถ้าเป็นของทางทางซาร่ากับทางคุณกวางเองอะค่ะ
ค่ะ
ชื่อคลินิกว่า เคเอส Clinic
เค เอสคลินิกเพราะมาก เค เอส คลินิกเพราะมาก
<laughs> ก็คือจะเน้นเป็นอ่าศัลยกรรมเลยค่ะคุณยุ้ยก็คือจะเป็นอ่าเสริมจมูกกับตาสองชั้น
อืม อืม ดีมากคุณซาร่าคิดถูก คุณกวางคิดถูกที่สุดแล้ว เพราะว่าตอนนี้ศัลยกรรมจมูกเลิศเดี๋ยวเราจะคิดโปรกันค่ะว่าจะเล่นตัวไหนกันดีเด้อคุณซาร่าเนอะ
ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะคุณยุ้ยนิดนึงตอนเนี้ยเครียดมากก็คือเหมือนยอดตกยอดตกมากเลยใช่
อืม จ้ะ ทำไมทำไม จริงเปล่าอืม
ลูกค้าแบบว่าจากปีที่แล้วอะตอนเนี้ยก็คือยอดอะตกมากๆจากได้แบบสิบล้านตอนนี้เหลือแค่ล้านสองล้านเองคุณยุ้ย
อืม เหรอ คุณซาร่ายุ้ยไปทำการบ้านมาแล้ว หน้าเพจคุณซาร่าต้องปรับปรุงอีกเยอะ คุณซาร่าอย่าว่ายุอย่าว่ายุ้ยเลยนะ
อ๋อ
เพราะว่ามันต้องปรับจริงๆ ไม่แต่ไม่ต้องห่วงแต่ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวทางทีมปรับให้ค่ะ
อ๋อ
จะปรับรันการรันหน้าเพจทั้งหมดให้เลยค่ะ คุณซาร่าคุณกวาง
โอเคได้ค่ะ
ค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ
ได้ค่ะคุณยุ้ยแล้ววันนี้คุณยุ้ยเตรียมอะไรมาหรือเปล่าคะ
ค่ะ เตรียมค่ะคุณซาร่า อ่ะคุณซาร่าดูนะ เราไม่ใช้ paper เราใช้ iPad ค่ะ
โอเค
คุณซาร่า อ่านี่คุณซาร่าดูนะ อันนี้เป็นโปรไฟล์บริษัท
อ๋อค่ะ
เคยทำงานคลินิกมาก่อน
อื
อ่า
ม
งงงงอ่ะดูดูลองดูนะ ลองดูอ่ะอ่าอ่าอ่า
อ่าอ๋อ
เป็นไงคะ โอเคไหมคะ
อืม
อืมอยู่คลินิกมาก่อน ก็เลยรู้ว่าต้องทำอะไรยังไงบ้าง คุณซาร่าคุณกวางไม่ต้องกังวล
อืมโอเคค่ะ
เดินดูเชื่อใจเชื่อใจ
อืม
นิดนึงคุณซาร่า คุณซาร่าโอเคไหมคะ
ค่ะ
พร้อมทำสัญญากับทางบริษัทเลยไหม
อืม
มีคิด มีคิด <laughs> ได้ได้ลองคิดกันก่อนได้ค่ะ
นิดนึง โอเคเนาะโอเคค่ะ
ได้ค่ะ
สรุปว่าทางเรานะคะตกลงทำสัญญากับของคุณยุ้ยค่ะ
อุ้ย
ด้วยความที่คลินิกของเราเนี่ยเชื่อมั่นในศักยภาพของทีมหัวกะทิมากๆนะคะ
โอ้ย
ทั้งความละเอียดนะคะทั้งความเป็นกันเองทั้งความทันสมัยนะคะแล้วก็ใส่ใจทุกกระบวนการค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคลินิก
ขอบคุณมาก
เค เอส คลินิกของเราเนี่ย เชื่อมั่นและก็ ตอบรับ say yes เลยค่ะ
โอ้ยขอบคุณขอบคุณมากมากเลยค่ะขอบคุณมากมากกอดที่ขอบคุณมากมากเลยค่ะ
ค่ะ ยินดีมากค่ะ ยินดีค่ะ
ขอบคุณจริงๆค่ะเราจะทำงานเต็มที่นะคะคุณซาร่าคุณกวางได้เลยได้เลย
ฝากด้วยค่ะฝากด้วยค่ะคุณยุ้ย
เนี่ยพี่ตรงนี้ตรงนี้เออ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 
นะครับ
อ่ะจอดตรงนี้เลยพี่ สแกนได้ไหม
ได้ครับ
เออขับนุ่มนะพี่เนี่ย
อืม <laughs> ขอบคุณ
จะใช้บริการบ่อยๆเออ
ขอบคุณครับ
อ่ะ ปึ๊บ เออโอเคเท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยครับ
โอเคอ่ะติ๊บไปเลยสิบบาทโอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่
ครับ
จริงๆแล้วฉันไม่ใช่มิจฉาชีพ ฉันคือประธานบริษัทหัวกะทิมาร์เก็ตติ้งจำกัด
บ่แม่นเลาเป็นมิจฉาชีพ
So scary.
มันออกมาไม่ค่อยดีว่ะ
พอละพอละ
นะเราไม่ใช้ paper เราใช้ iPad ค่ะ
โอเค
คุณซาร่า เปิดยังไงก่อน